อ้าวรับพานเลยครับรับขันครูเลยนะ ครับวนขวาเลยครับวนขวาไว้ให้อาจารย์ปองเจิมหน้าผากนะครับ
นะกโลโหติสัมปันโนจงมาเกิดเป็นนักเมตตา
อาหารหวานคาวเรายังมีนะครับให้เฮียอร่อยไหมอาหารครับ เฮียนักข่าวเราอร่อยไหมตั๊กเต้ยอร่อยไหมครับครับครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ผมใหม่นะ เยอะครับอาหารหวานคาวเราเยอะครับ
นะกโลโหติสัมปันโนจงมาเกิดเป็นนักเมตตา ดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะ
ใครที่ยังไม่ครอบก็ไปหาอะไรทานก่อนนะครับ ได้ ครบทุกคนนะครับทำบุญครบกันนะครับเราพี่น้องกันสิทธิ์เดียวกันนะครับ
อาจารย์น้อย
เชิญเลยจ้า นะครับ พอนะครับขยับไปซ้ายคนขวาคนหนึ่งตัวนี้ไว้เผื่อเนื้อที่ด้านหน้าหน่อย ปัจจัยเงินที่จะใส่ก็ใส่ในพานได้เลยนะครับจะได้ไม่ต้องไปใส่อะไรมากนะครับ ค่าพานครูนะครับ แล้วแต่เจตบุญของท่านนะครับ
เป็นนักเมตตา ดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะ
เอาระวังหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องตกใจไม่ต้องใจ
เป็นนักเมตตา
พอแล้ว
ดีนะจ๊ะ
ค่อยๆขยับกันไปนะครับก็รู้นะครับซ้ายขวาซ้ายขวา ครับ สาธุสาธุอายุวันสุขแม่ขอบคุณครับ โอเคครับ ครูบาอาจารย์ได้มาประสิทธิ์ประสาทให้กับตัวท่านแล้วนะครับ
ดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะ
ทุกคนบางคนไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ บางทีปุ๊บท่านครอบไปแล้วท่านอาจจะทำอะไรโดยไม่รู้ตัว บางคนก็ นอนร้องไห้ก็มี ก็เดี๋ยวลองดูเอาครับก็ลองดู แต่ละปีแต่ละปีมันก็จะต้องมีแบบนี้ จะขึ้นโดยไม่รู้ตัวนะครับบางคนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่ยังไม่ทำบุญกับผมเพื่อชำระหนี้ก็จะได้รู้ว่าอะไรดีๆมีอีกเยอะนั่นแหละครับ
ดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะ ใครก็กินได้นะครับ
ปีหน้าผมก็จะได้หามาอีกสัก100 ล้าน แต่ทุกคนที่เขามาเนี่ยเขาไม่อะไรเลยนะแต่ได้เงินคือบูรณะสำนักของเราต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับ นะครับเข้าขวาให้เข้าซ้ายออกขวานะครับ ตรงนี้เผื่อเนื้อที่ไว้หน่อยนะครับนั่นแหละขอบคุณครับ ปัจจัยที่จะใส่พานใส่ไว้เลยนะครับนั่นแหละครับนำบุญด้วยกันนะครับศิษย์ทุกคน
นะกโลโหติธรรมโมจโมเกิดเป็นนัก
ศิษย์หลวงปู่หลุยธรรมทโรศิษย์อาจารย์ปองหนูทองทุกคน เรามีน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันอ้าวระวังนะครับอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันในประเทศเพาะเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้แล้วก็คุณ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยว
นะกโลโหติธรรมโม
อ้าวเชิญเลยจ้าไว้ตรงนี้เราเปิดหน้าที่หน่อยนะครับนั่นแหละครับ
ดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะ
เฮ้ยมันเองต้องเปิดเพลงยั่วหน่อยเนี่ย โอ้ย นั่นแหละครับเห็นไหมครับขนาดน้องสาวเขายังมีครับโอ้ย โอเคปล่อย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 อ้าว ปล่อยปล่อย เอาปล่อยปล่อยปล่อย เอาปล่อยดูสักแป๊บหนึ่ง นั่นแหละครับ เอาปฏิปทาพุทธังปฏิทิเมธัมมังปฏิทิเมสังฆังปฏิทิเมสาธุสาธุ เอาโอเคไปแล้ว เยี่ยมขอบคุณค่ะ
นะกโลโหติธรรมโมนะจโมเกิดเป็นนักเมตตา ดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะ
ข้างหลังถ้ายังไม่ทำบุญกับผมเนี่ยทำได้นะครับเพื่อการชำระหนี้สงฆ์ทั้งหมดนะครับที่อาหารหวานเช้าที่ท่านได้มานะครับเงินทุกบาททุกตังค์เราไม่เอาไปไหนนะครับ เราก็มาพัฒนาสิ่งที่มันดีๆขึ้นมานะครับ เอาเชิญนะครับค่อยๆขยับไปนะเอาพอตรงนี้พอก่อน
จงมาเกิดเป็นนักเมตตา ดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะ
เอา โอ้ โอเคโอเค